สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียกพลังความมั่นอกมั่นใจในตัวเรานะคะ ใครที่รู้สึกว่าทำงานมาเหนื่อยทั้งอาทิตย์เลย รู้สึกว่าหมดเริ่มหมดแรงหมดพลังแล้ว อย่าเพิ่งหมดแรง อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเติมพลังงานดีๆ เติมแรงใจดีๆกันนะคะ มาปลุกความเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ ไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานก่อนนะ วันนี้พลังงานของเราเป็นอย่างไรบ้าง หลายคนก็เหน็ดเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์นะ หลายคนก็ยังไม่ได้พักเลย หรือว่าบางคนก็อาจจะกำลัง ว่างงานอยู่นะคะ อืม Page of Pentacles หลายคนก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ Four of Cups แต่อย่าลืมนะคะ เรื่องความเบื่อความเซ็งอะไรอย่างเงี้ย ต้องตัดทิ้งออกไปเลยนะ The Hermit หลายคนที่อาจจะอยากจะวางแผนที่จะไปเรียนอะไรสั้นๆเป็นอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆ หรือว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ด้วยนะคะ Nine of Wands เท่าที่ดูพลังงานของไพ่นะคะ ตอนนี้พลังงานคุณดีขึ้นมากเลยนะ จากเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนคุณขี้เบื่อขี้เซ็งอะไรนิดนึงก็ไม่ได้อย่างเงี้ย อะไรหน่อยนึงไม่พอใจก็ไม่ได้ละโวยวายอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่แล้ว คุณเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็นพลังงานลบอะ อารมณ์ที่มันไม่ดีคุณพยายามเคลียร์มันออกไปนะคะ คุณมีความสงบใจสงบนิ่งมากขึ้นใจคุณเย็นมากขึ้นนะเนี่ยหรือจะมองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ คือมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มันผ่านประสบการณ์ชีวิต ผ่านอะไรมาเยอะแล้วทำให้คุณ ใจเย็นได้อะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อก่อนคุณใจร้อน แต่ตอนนี้คุณเย็นลงได้เยอะแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ กับพลังงานดีๆที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดีให้กลายเป็นพลังงานที่ดีได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลุกความเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ ใครที่รู้สึกถึงความเชื่อมั่นมัน drop ลงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราอย่าให้ความเชื่อมั่นสิ่งดีๆของเราอย่าให้มัน drop นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลุกความเชื่อมั่น อะไรดีๆในตัวคุณนั่ง Eight of Pentacles เลขแปดเนี่ยนะคะ มันก็หมายถึงว่า ความไม่จบไม่สิ้นในเรื่องของการเงิน แปลให้ดีก็คือว่า นี่แล้วก็ Four of Pentacles ขึ้นมาอีกนะ มีเรื่องการเงินขึ้นมาสามใบแล้วนะของคุณน่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ รักษาอารมณ์ที่ดี พลังงานที่ดีๆเอาไว้ในตัวคุณนะเนี่ย การเงินขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ Ace of Pentacles ก็ขึ้นมาเบิ้ลเลยสองใบเลยอ่ะ ใครที่ตอนนี้ว่างงานอยู่นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการมองหางานเพิ่มเข้ามานะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มนะตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ Hermit ขึ้นมาเมื่อกี้ที่บอกนะ เป็นพลังงานของการเรียนรู้การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้ได้ทดลองอะไรใหม่ๆเนี่ย การงานน่ะ ใครว่างงานนะช่วงนี้มีโอกาสได้งานแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนใครที่มีงานอยู่แล้วก็จะมีโอกาสได้เพิ่มมาอีก ถ้าคุณต้องการงานอดิเรกงานหารายได้อะไรเพิ่มอ่ะ มีโอกาสเยอะเลยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อย่าลืมรักษาอารมณ์ให้เย็น อารมณ์ให้ดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเชื่อมั่นแล้วก็สิ่งดีๆที่มันยังมีอยู่ในตัวคุณน่ะ อย่าปล่อยให้สิ่งดีๆมันหลับอยู่ในตัวคุณนะ ใครที่ขาดความมั่นใจนะคะ ดึงมันออกมานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใบแรก Queen of Wands เรื่องงานนะ แล้วก็เรื่องเงินนะที่เด่นมีสองเรื่องนะคะ เอ่อประเด็นวันนี้นะ เอาเรื่องงานเรื่องเงินก่อนนะคะ เพราะว่าหลายคนก็จะมีปัญหาสภาวะเศรษฐกิจเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยเอาเรื่องงานและเรื่องเงินของคุณจะเด่นมากเรื่องเรื่องงานนะ เป็นควีนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแบบไม่ใช่ไม่ใช่งานที่แบบไปตากแดดตากลมตากฝนอะไรไม่ใช่เป็นงานค่อนข้างสบายด้วยนะ ใครที่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้จากที่ไหนก็แล้วแต่ความรู้มันหาได้หลายๆที่นะคะ พยายามเก็บเกี่ยวหาความรู้เอาประสบการณ์ตัวเองมาลองนั่งทบทวนดูสิ่งที่ผ่านๆมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นั่นแหละคือขุมทรัพย์ที่มีอยู่ในตัวคุณ ว้าว Ace of Cups อ่ะ อืม เรามาดูนะจากจากรูปนะคะ ขุมทรัพย์ขุมพลังงานที่มีอยู่ในตัวคุณนะ ปลุกความเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ นอกจากคุณจะได้นั่งเป็นเป็นควีนแล้วนะ เรื่องงานนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นงานในองค์กรก็สามารถเป็นได้ถึงระดับหัวหน้าเลยนะ อืม เป็นได้ถึงขนาดนั้นแล้วก็ คุณดูดิคุณสามารถมีเวลาได้ได้มองดวงดาวมองท้องฟ้าคือมันเป็นความสบายใจที่คุณสามารถที่จะทำงาน ทำงานด้วยก็ไม่ถึงกับ งานก็ไม่ถึงกับว่าจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์น่ะแต่ว่าความรับผิดชอบโอเคต้องมีแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่า ตากแดดตากลมตากฝนไม่ใช่งานประเภทอย่างนั้นนะคะเป็นงานที่คุณชอบด้วยล่ะอืม แล้วก็ยังมีโอกาสได้ นั่งมองท้องฟ้าสายลมแสงแดดคือมีโอกาสได้พักผ่อนน่ะถ้าอยากพักคุณก็มีโอกาสได้พัก แล้วถ้าใครช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสได้พักนะคะมองท้องฟ้าสายลมแสงแดดบ้างหลายคนนะก้มหน้าก้มตาทำงาน แทบจะไม่มีโอกาสได้เงยหน้ามองท้องฟ้าเลยอะนั่งมองดวงดาวมองพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ดูสายลมแสงแดดดูธรรมชาติบ้างอยากให้อยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะหลายคนที่ อยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองหลวงอะโอกาสที่จะได้นั่งมองธรรมชาติแบบชิลๆสบายๆมันแทบจะน้อยอะเนี่ย ถ้าวันหนึ่งถ้าคุณมีโอกาสนะคะไปหาที่ไหนก็ได้ที่อยู่กับธรรมชาติแล้วนั่งฟังเสียงน้ำไหลฟังเสียงนกร้อง หนีความวุ่นวายจากในเมืองหลวงบ้างถ้ามีโอกาสนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงาน วันนี้คุณมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรก ว้าว Page of Swords ใครที่ ยังต้อง พึ่งพาตัวเองอยู่นะคะก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันก็ดีที่สุดนะให้คิดในแง่แง่ที่ดีนะคะ Ten of Pentacles ใครก็ตามนะคะที่สามารถพึ่งตัวเองได้มากที่สุดนะคะจริงๆเป็นความโชคดีนะ อย่าไปคิดว่า ทำไมไม่มีใครที่เราจะสามารถพึ่งพาได้เลยอย่างเงี้ยอย่าไปคิดที่จะพึ่งพาคนอื่นเลยนะคะในที่สุดอะเราเท่านั้นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ Seven of Cups คุณสามารถดูแลตัวเองได้อะมันเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะเนี่ย เราไม่ใช่ดูแลตัวเองได้อย่างธรรมดานะการเงินก็ขึ้นมาแบบ ทั้งทั้งเก้าทั้งสิบเลยอะ อืม ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็พลังงานของคุณดีมากๆนะคะคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องไปง้อใคร แล้วก็ การงานอะไรต่างๆคือคุณก็ทำได้ได้ดีด้วยอ่ะเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ อืม คือการที่เราทำอะไรแล้วเราแบบพึ่งคนอื่นให้น้อยที่สุดอ่ะ แล้วดูแลตัวเองให้มากที่สุดอ่ะ สมัยเนี้ยถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะ จริงๆถ้าดูจากไพ่นะคนกองนี้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย แล้วแบบชิลๆแบบ นั่งเล่นเปียโนชิลๆมันความสุขอะ ความสุขที่เราได้ได้ดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ใช้ความเก่งความสามารถของตัวเองมันมันเป็นความสุขแล้วก็ความภูมิใจนะ จริงๆคนกองนี้มี มีพลังงานที่ดีอยู่แล้วอะ Four of Swords คุณสามารถอะไรอะปรับ ปรับพลังงานในตัวคุณได้อะปรับอารมณ์ที่เมื่อก่อนคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ตอนนี้คุณสามารถปรับปรับอารมณ์ของคุณได้นะ Chariot เป็นนักสู้ที่ สู้ไปด้วยแล้วมีความสุขไปด้วยอะไม่ใช่สู้แบบ หลายคนสู้แบบ สู้แบบยังไงอะสู้แบบทุกข์ก็มีอะสู้แบบท้อแท้สู้ไปก็ท้อไปแต่ก็ต้องสู้แต่ของคุณไม่ใช่ของคุณเป็นคนที่สู้แล้วมันมีพลังอะเนี่ย Wheel of Fortune อะ เป็นคนที่สู้แล้วแบบ ถึงจะแบบ อุปสรรคอะไรมาขอให้มาเถอะ คุณไม่ค่อยไม่เคยหวั่นใจกับอุปสรรคหรอกถ้าเป็นผู้ชายเขาจะเรียกว่าซูเปอร์แมนแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าอะไรอะ superwoman เหรอ นั่นน่ะคุณแบบมีพลังประมาณอย่างนั้นเลยอะคือความมั่นใจความเก่งแล้วก็ความที่คุณพึ่งตัวเองได้แล้วก็สามารถปรับ ปรับพลังงาน อารมณ์ที่มันไม่ดีคุณก็ปรับให้มันออกไปให้เร็วที่สุดอะคุณทำได้แล้วคุณคุณกองเนี้ย superwoman ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ส่วนมาก เนี่ยกระเด้งออกมาแล้ว กระเด้งออกมาเอง Lover คนกองนี้มีแต่ไพ่ที่มีพลังงานดีทั้งนั้นเลยนะ ถ้า ถ้ายังโสดนะคะคุณก็จะได้เพื่อนหรือว่าได้มิตรที่ดีอ่ะ กำลังจะมีเพื่อนที่ดีเข้ามานะคะใครที่มีแฟนแล้วก็ คู่รักของคุณนะคะก็จะเป็นคนที่เราสามารถ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะเขาสามารถให้คำปรึกษาเราได้เราก็ให้คำปรึกษาเขาได้อย่างเงี้ย คือสรุปก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอ่ะ พลังงานของคุณนี่ดีทุกทุกใบเลยนะเนี่ย Nine of Cups ขึ้นมา เป็นคนที่มีความสุขอ่ะ ดูอย่างในรูปนะคะเป็นเจ้าของบ้านด้วยมีอันจะกินด้วยคืออยากกินอะไรก็ได้กินดีอยู่ดีอ่ะก็มีความสุขอ่ะคือสรุปนะ สิบใบคุณพลังงานดีทุกใบเลยอ่ะ Lover ขึ้นมาด้วย The Wheel of Fortune ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนคุณก็จะได้เจอคนที่ดีๆเจอมิตรภาพเจอเพื่อนใหม่ๆที่ดีๆนะคะใครมีแฟนแล้วคุณก็ ก็มีความสุขกับกับคู่ของคุณนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันได้ แล้วก็ มีความสุขมีความสุขจริงๆอ่ะบนกองเงินกองทองด้วยอ่ะขอให้คุณรักษาพลังงานดีๆแล้วก็อะไรที่เป็นอารมณ์ไม่ดีคุณเคลียร์ออกไปให้เร็วที่สุดนะคะสิ่งดีๆก็จะอยู่กับคุณได้อีกนานเลยนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ ต่อไปนะคะก็มาถึงคนที่เลือกหมายเลขสามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคุณวันนี้ก่อน เป็นอย่างไรบ้าง เก็บรักษาความสุขเอาไว้นะ อะไรที่เป็นความสุขนั่น Judgment ยังเป็นไพ่ที่มีพลังงานดีๆอยู่นะคะ อืม Hangman คุณรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ตอนเนี้ย คุณแบบมีความสุขแล้วอะคือคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์หรือว่าพลิกแพลงจากสิ่งที่เมื่อก่อนคุณเจอปัญหาแล้วคุณมองอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้พอเวลาที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณไม่มองแบบนั้นแล้วอะคุณกลายเป็นมองว่าเออบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบขำๆได้อะไรเงี้ยคือ เปลี่ยนเรื่องเครียดให้มันขำๆอะเออ เครียดมากก็ก็เครียดเปล่าๆเนอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่า The World ได้ The World ขึ้นมา อืม ทั้ง The Star ทั้ง The World ทั้ง The Fool เลยนะ อืม ไม่ธรรมดานะเนี่ย เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อไปมาดูความเชื่อมั่น ว้าว The Star Man อืม The Star ขึ้นมาสองใบเลยอะ แล้วก็ The World ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ ใบที่สามนะ อืม Three of Cups คุณมีอะไรอ่ะ มีมุมมอง มีวิชั่น มีวิสัยทัศน์อะไรที่มันกว้างไกลขึ้นน่ะ จากเมื่อก่อนใช่ป่ะคุณ เอ้า Star ขึ้นมาอีก อีกรอบนึงอ่ะ เป็นใบ เป็นใบที่สามอ่ะ แล้วก็ The World อีกอ่ะ โอ้โห คุณจะโชคดีไปไหนอ่ะ <laughs> จริงๆอ่ะ คือ Star สามใบนี่ยัง คือ The World สองใบนี้เราเคยเจอมาแล้วเนอะ ก็ถือว่าโชคดีแบบสุดๆแล้วนะ นี่ The Star ขึ้นมาสามใบอ่ะ เออ คือไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะ สายงานที่คุณทำนะคะ คุณจะมี มีชื่อเสียงในสายงานของคุณน่ะ คนเขาก็จะยอมรับความรู้ความสามารถของคุณนะ แล้ว โอ้โห เก็บรักษาความดีที่มันมีอยู่ในตัวคุณนะคะ เก็บรักษาไว้ให้นานๆเลยนะ อ่านไพ่แล้วดีใจแทนน่ะ แบบขึ้น The Star มาสามควบเลยอ่ะ สามใบควบ แล้วก็ The World ขึ้นมาอีก แล้ว ทั้ง The Fool ทั้ง Three Three of Cups นี่ก็คือหมายถึงว่าการที่คุณได้เฉลิมฉลอง หรือว่าการที่เราได้ประสบความสำเร็จแล้วเราอาจจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองในชัยชนะในความประสบความสำเร็จในสายงานของคุณน่ะ อืม แบบลันลาลันลา ลันลาได้เลยอ่ะ อ่านไพ่แล้วตื่นเต้นแทนนะคนกองเนี้ย โชคดีมากๆอ่ะ อืม ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็อะไรดีๆที่มันมีอยู่ในตัวคุณนะคะ เก็บความดีรักษาความดีไว้ให้นานๆเลยนะคะ อย่าให้ความดีหายไปไหนนะ แล้วในที่คุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ในสายงานของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คนยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นดาวเด่นในสายงานของคุณด้วย ขอให้คุณโชคดีค่ะ